เดี๋ยวเราเริ่มแช่น้ำเต่าเลยนะคะ พี่แซมมี่ก่อนเลย ตามด้วย น่าจะให้ชื่อพี่ไฮสปีดนะ เขา alert มากเลยเนี่ยตัวเนี้ย น้องต้วมเตี้ยม แล้วตามด้วยน้องเล็กสุด น้องกุ๊ดไนท์สวัสดีครับ ก็จะใช้เวลาแช่นะคะ ประมาณ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงหรอก น่าจะประมาณ 20 กว่านาทีนะคะ ส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดว่า เต่าเขาถ่ายออกมานะคะ มาม่าก็จะเปลี่ยนน้ำนะคะ เราก็จะรอสักพักให้เขาถ่ายให้เสร็จนะคะ โอเคเลย เดี๋ยวรอให้เขานอนแช่น้ำให้สบายใจก่อนนะคะ ชอบไหม เอาดิ ดูพี่ไฮสปีดดิ เขา alert ตลอดเวลาเลยนะเนี่ย โอ้โห แช่แป๊บเดียวนะคะ เจ้าไฮสปีดอื้อออกมาด้วย เยอะมาก ตัวนี้จะอื้อเยอะมาก น่าจะ แอบกิน เยอะ ไม่ว่าจะหญ้านะคะ หรือว่าอาหารเม็ด หรือผักบุ้งที่หม่าม้าให้ไปนะคะ เขาอื้อเยอะมากจริงๆ อันนี้สงสัยกำลังจะปล่อยพลัง ดูเขาดูหน้าเขาดิ ตั้งหน้าตั้งตามากเลยเนี่ย น้องพุดไงยัง ไม่มีทีท่าว่าจะอื้อเลยนะคะ แต่สักพักหนึ่งเดี๋ยวเขาก็อื้อออกมานะ คราวนี้นะคะเราเริ่มจะมาขัดสีฉวีวรรณให้พี่แซมมี่นะคะ หลังจากที่แช่น้ำไปได้สักพักหนึ่งแล้ว อื้อเต็มกะละมังเลย
ซึ่งตอนนี้เราเอาทิ้งไปแล้ว
โอ้โห อันนี้พี่ไฮสปีดนะคะ เดี๋ยวรอคิวต่อไปพี่ไฮสปีดนะ เดี๋ยวเรามาขัดกระดองกันนะคะ
High speed เพราะว่ามันเดินเร็วมากเลย
เดินเร็ว alert มากเลย น้องคุณลองจับพี่แซมมี่แล้วขัดตรงข้างใต้ลูก
ได้เลยครับ ผมจับต่อเป็น
เฮ้ย
ไม่กล้าเอาหงายอ่ะเดี๋ยวมันตาย
อย่าไปคว่ำนานนะลูก
ครับเดี๋ยวตาย เดี๋ยวเครื่องในจะไปกดทับ ปอดมัน แล้วก็จะตาย
พอแล้ว พอแล้ว
เลย ขอโทษที่ทำให้ปวดหัว ต่อไป High speed
ลูก
ถ้าไปคุยเจ้า High speed ครับ ยืมหน่อยเจ้าสปีด ขาด้วย
alert สุดๆตัวนี้
เวลาอยู่ในกรงก็เดินเดินเดินทุกวี่ทุกวันนะ ไม่มีวันไหนที่แบบมันหยุดอยู่นิ่งๆเลย
ไอตัวเนี้ย
ส่วนไอตัวเล็กมันชอบนอนขาแบะ ส่วนไอตัวนั้นแช่แล้วมันก็ยังไม่อื้อเลย
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่แซมมี่อื้อออกมาอีกแล้วนะเปลี่ยนน้ำไปแล้วรอบนึง
เมื่อกี้มัน ขับกดยูริกออกมาแล้วครับรอบนึง
แล้วก็มีขับกดยูริกออกมาด้วยนะคะจะเป็นสีขาวๆ
เนี่ย ขาว
เนี่ยค่ะ
เหมือน
ออกมาพร้อมฉี่อ่ะ เนอะ ต้มเตี้ยนเดี๋ยวขัดกระดองหน่อยนะลูกนะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ อาบน้ำ อาบน้ำขัดสีชวีวัน เฮ้ย ดีนะหม่าม้าซื้อมากระดองไม่เบิ้ลนะเพราะเขาให้สังเกต1 2 3 4 1 2 3 4 5 1 2 3 4นะคะมาตรฐานของเต่าซูคาต้านะคะ ก็คือ4 5 4นะคะ ขัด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 หน่อยขัดสีชวีวัน ปุ๊บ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 ขันนี่จักรจีไหมจักรจีจักรจีไหม จักรจีไหม จุ๊บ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  โอ้ยดูพี่แซมมี่ดิเปลี่ยนน้ำเมื่อกี้เองอ่ะอื้ออีกแล้ว ว้ายเอามาขัดพี่ไฮสปีดบ้าง จุ๊บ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 พี่ไฮสปีดอะไรสุดๆ เดี๋ยวเราก็หลังจากแช่น้ำเขาสักพักนะคะเราก็ จะทำการเช็ดตัวให้เขาแห้งหน่อยเนาะจะได้ไม่ชื้นนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราพาไปตากแดดอ่อนๆ นะคะ น้องพุดนายขัดกระดองหน่อยนะลูกนะ โตมาจะได้หล่อๆสวยๆตอนนี้ยังดูเพศไม่ได้นะเพราะว่าเขายังเด็กมากเลย เดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกทีหนึ่งเนาะว่าเขาจะเพศอะไรนะ จักรจีไหมจักรจีจักรจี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  หลังจากที่เราอาบน้ำแช่ให้เขานอนแช่น้ำสบายใจนะคะเราก็มาทำการเช็ดหน่อยนะคะ
อย่าเพิ่งเดินสิ เดี๋ยวเขาไม่สบาย
เช็ดตัวเดี๋ยวเขาไม่สบายเนาะ เดี๋ยวน้องคุณเช็ดตัวเลยลูก
ครับ
ยกใต้กระดองเต่ามันขึ้นมาด้วยนะเอาผ้าซับๆลูก โอเค เอามาทีละตัวเลยนะครับ
ตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเอาไว้
นี่ไว้ในอันนี้ก่อนเดี๋ยวเรายกไปพร้อมกัน
ไหนดี
เร็วอีกตัวนึงเร็ว
ไปเจ้าคุณนาย
วางลูก
เมื่อกี้
เหมือนเบบีอะ
เหตุการณ์เมื่อกี้คือผมโดนเต่าฉี่ใส่นะผมก็เลยต้องไปเปลี่ยนเสื้อใหม่
กูดไนท์ลูก
โดนไอ้ตัวเมื่อกี้ครับฉี่ ใส่ อุ้ย
เจ้าต้มเตี้ยมเหรอ
ใช่จะโดนจะต้มเตี้ยฉี่ใส่ บ๊ายบาย